สวัสดีครับผมนายอภิวิทย์อุ่นคำมีเลขที่ สิบสอง ชั้นม ห้าทับหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแก้โจทย์ตรีโกณข้อที่สองนะครับ โจทย์จะบอกว่าจงหาค่าของสาม tan กำลังสองมุมสองร้อยยี่สิบห้าองศา บวกกับ sec กำลังสอง สามร้อยสามสิบองศา ซึ่งทั้งหมดหารด้วยสองไซน์สองร้อยสิบองศา โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องรู้ว่า แต่ละตัวเนี่ยอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ก่อน สองร้อยยี่สิบห้าองศาเนี่ยอยู่ quadrant ที่สามนะครับเขียนกำกับไว้ ส่วนสามร้อยสามสิบนะครับอยู่ quadrant ที่สี่ สองร้อยสิบอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ครับแน่นอนครับสองร้อยสิบอยู่ quadrant ที่สาม โอเคครับเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถแยกได้แล้วครับว่าตัวไหนอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ต่อมานะครับเราก็จะมาแก้ไอ้พวกนี้กัน เราไปเขียนเลยนะครับว่าสาม tan กำลังสองมุมสองร้อยยี่สิบห้าครับมันคือมุมอะไรมันคือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบที่บวกกับสี่สิบห้าองศา แล้วก็บวกกับ sec กำลังสองสามร้อยสามสิบคืออะไรครับมันคือมุมสามร้อยหกสิบลบสามสิบองศา ทั้งหมดหารด้วย สองไซน์สองร้อยสิบคืออะไรครับสองร้อยสิบก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบที่บวกกับอีก เดี๋ยวดิไม่ใช่ดิไอการ stop หน่อย โอเคครับเอาใหม่นะครับสองร้อยสิบคืออะไรครับสองร้อยสิบคือหนึ่งร้อยแปดสิบที่บวกกับอีกสามสิบองศาคือสองร้อยสิบนะครับ ได้แล้วแล้วเมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถแทนไปได้แล้วครับว่าไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นวงกลม อย่างนี้ มันอยู่ quadrant ที่สาม สองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมบอกว่าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบคือมุมตรงนี้ นี่ศูนย์เราบวกอีกสี่สิบห้า เราอยู่ตรงนี้ นี่ครับแทนสี่ห้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า สาม แทนกำลังสองมุมสี่สิบห้าองศา บวกกับ เซกกำลังสองสองร้อยสิบอะไรครับสองร้อยสิบคือวนไปรอบหนึ่งเลยนะครับ ลบสามสิบองศาก็ใส่ลบสามสิบองศาส่วนทั้งหมดด้วย สองไซน์อันนี้ก็เหมือนกันครับหมุนไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วบวกยี่สิบสามสิบองศา ตรงนี้ครับ ไซน์สามสิบองศา โอเคครับเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็สามารถแทนค่าต่อไปได้เลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็คิดได้ว่าแทนสี่สิบห้าเท่าไหร่ครับแทนสี่สิบห้า น่าสิผมก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าอยากรู้แทนสี่สิบห้าคืออะไรเราก็แทนไปเลยครับแทนคืออะไรแทนคือ ไซน์ ส่วนด้วย cos แล้วเราก็ใส่มุมไปครับ sin สี่สิบห้า และ cos สี่สิบห้า sin สี่สิบห้า คือเท่าไหร่ sin สี่สิบห้า คือ root สองส่วนสองที่หารด้วย root สองส่วนสองกับเศษเป็นส่วนจะทำกันชำเรากันได้เป็น root สองส่วนสองที่คูณกับสองส่วน root สองแล้วก็ตัดตัดครับ สี่ห้าเท่าไหร่สี่ห้าคือหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองเพราะมันติดยกกำลังสองอยู่ก็กลายเป็นสามคูณกับหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาบวก sec กำลังสอง sec คืออะไรครับ sec คือส่วนกลับของ cos เราก็ได้ว่าหนึ่งส่วน cos ไอ้มุมสามลบสามสิบคือแล้วที่มุมบวกสามร้อยหกสิบครับมันไม่มีผลอะไรคือเหมือนว่า อยู่นี้หมุนไปร้อยสามสิบแล้วเราก็อยู่สามสิบแล้วอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับแล้วอยู่ข้อที่สี่เหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น cos สามสิบทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย สอง ส่วนด้วยสอง sin สามสิบนะครับ sin สามสิบคือเท่าไหร่ sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง แต่ว่ามันอยู่ข้อที่สาม sin ที่อยู่ข้อที่สามจะติดลบ นะครับ ส่วน cos ที่อยู่ข้อเนี่ย แล้วก็แทนค่าต่อไปก็กลายเป็นหนึ่งกำลังหนึ่ง หนึ่งกำลังสองกลายเป็นหนึ่งกลายเป็นสาม บวกกับ หนึ่งส่วน cos สามสิบ cos สามสิบคือเท่าไหร่ cos สามสิบคือ รูทสามส่วนสองแต่ว่าทั้งหมดเขากำลังสองอยู่นะครับก็กลายเป็น สี่ส่วนสาม ลบหารทั้งหมดด้วย ลบหนึ่ง เรื่องแล้วอย่างนี้แล้วเราก็ กระทำการเหมือนคณิตศาสตร์ปกติเลยนะครับ เมื่ออันนี้ฐานมันไม่เท่ากันแล้วคูณ สามส่วนสามเข้าไปเราก็ได้เป็น เก้า บวกสี่ทั้งหมดส่วนสามที่ หารทำหารด้วยลบหนึ่ง เราก็จะได้ว่า เก้าบวกสี่คือเท่าไหร่เก้าบวกสี่คือ สิบสาม สิบสามส่วนด้วยสามแล้วทั้งหมดส่วนด้วยลบหนึ่งคือเท่าไหร่ครับแล้วกลายเป็นลบสิบสามส่วนสาม ซึ่งนี่ก็คือคำตอบของเรานะครับตอบข้อหนึ่ง อย่าไปตอบที่ yes อย่าไปตอบ I don't know นะครับกรุณาทำก่อนด้วยนะครับ ครับ